ก็สิประมาณนี้เนาะพีซีบีเอสเาสิมันยิตัวจีให้เบอร์เลยเนาะก็ประมาณนี้ผู้ใดสนใจสามารถทหารข้าพเจ้าได้เนาะผู้ใดสนใจสามารถทหารข้าพเจ้าได้เนาะข้าพเจ้ามันยินระยะที่ว่าหกสิบแปดเมตเนาะมื้อนี้บ่ได้เอานนะก็ไม่มีระยะไกลมาเนาะก็สิประมาณนี้เนาะข้าพเจ้าเหลือไว้อยู่อยู่เหื่นเนาะอันนี้ข้าพเจ้ามันยิอยู่ส่วนเนาะอยู่ส่วนของข้าพเจ้าเองเนาะเรสิประมาณนี้ผู้ใดสนใจสามารถทหารได้เนาะอันนี้ธนุค่าลักเข่าองค์เงินมาเรียบร้อยเนาะข้าพเจ้ารับบิยวให้เนาะที่จะไปฟ้าให้ฐานสาขาฟ้าเหล่านาะสา้้ไเรานเสะ ไออีกเนโของับจ้าำสีเอสช่องให้้าประกันนปีห้าเดือนน้นี้นประกันนปีห้าเดือนน้อนี้นาะทปทางการ์บอเน้ะเป็นเบาอันดอรินนาะเป็นก้อน bse คอนเทนร้อยปเษน้อเลชิมานีู้ดได้ซ้อเครื่องนะขับเจ้านี้น่าจะหู้ดีแล้วน้ะเครื่องขับเจ้ามาเป็นยันาอวันนี้ขับเจ้ามันมันัรับยู่ให้เลวหมือแล้วนาะมารับยูตัวจีให้เบื่อละวันนี้ขับเจ้าสิปีให้เบือ้วสิปีให้เบือทางโอนเบือน้ออันนี้ ไปเอกินโซนของขับเจ้าเนาะยี่สิบประมาณนี้แล้วนับปืนอันตัวนี้ซ้ำลไปเนาะซ้ำลงซ้ำลประมาณซ้ำคิดไปนิดนึงเนาะยีสิบประมาณนี้นะมันข้อขั้นเบาเนาะข้อขั้นเบาเนาะผู้ใดสนใจสามารถทางขับเจ้านี้ได้เนาะทางขับเจ้ามีครบอุดเจ้าเนาะผู้ใดสนใจซีได้สามารถทางขับเจ้านี้ได้เนาะอันนี้จะเป็นลูกของขับเจ้ามันมีจุดท้อให้เบอร์นาะตรงมันมีจุดท้อให้เนาะเบอร์นี้เนาะลูกเนาะคณะห้าจุดห้าโซนนั่นนับเสาเอกินแปดสิบแปดจุดเต้าอันนั้นสิบแปดจุด สิจุดหาจุดห้เสานข้าพเจ้ามีเนาะนั่นแหละ้นเนาะเบอร์เนาะแต่ที่ว่ามันได้ยิมาตรฐานในหโซเนาะสาระบอร์สอนเนาะสาระบอร์ซานี่หกจุานะแปรมานี้ผู้ใดต้องการลูกหรือว่าปืนสมทานเข้าพเจ้านี้ได้เนาะต่นี้เลยาทันเนาซสานเนาะแล้วกสีิบห้เมตตัวนี้เนาะอ่ะตกคนดียวคนเดียวเลคเดียวเลยนะ อืมเห็นบ่สิประมาณนี้เนาะสิประมาณนี้เนาะพี่สิพี่อัสสเนาะบักนีตัวจิเฮบเนาะงขขอลูกค้าเนาะดสิเปเมนตัวนี้เนาะอมบีเอเนาะดสิเปเมนะเจ้าัีเนาะตไปนะกันเนาะเาลูกมันจะาบ่เนาะ เหรอเข้าหูเดียวหูเดียวเลยเนาะเข้าหูเดียวหูเดียวเลยเนาะบลาดเลยเนาะเห็นบ้าหูเดียวหูเดียวเลยเนาะเห็นบ้อันนี้มีให้ลูกค้าเบอร์เลยเด้อลูกค้าทันไปจืซื้อเนาะกรได้าง้ลเนาะทันเสียงขวบอ่เห็นบ้ เขาหูเดียวหูเดียวแล้วเนาะเขาหูเดียวหูเดียวเลยมาสิปอมันนวันนี้ก็จะซีดีอันตัวดาดาให้มื่อนะตัวดาดาใหเนาะงตัวซีเด้ให้เมื่อเห็นปรนได็เนาะอันนี้ก็ไ่เห็นเนาะสีดานี่ก็บม่เห็นมัวเนาะมีไซท์ฐนฐนานี่ให้เบื่อยู่มอมองนี่ sao mà đi nhìn tôi chỉ hay buồn này nó à. Không, không điều hù điều này nó Không hù điều hù điều này sập màn đi em ừ. bỏ em bỏ nó chỉ nhìn mặt ta thẳng này nó ีนนอันนี้ลุกดท้ายเ้ยให้เบอร์ดีดีอือเอ่ก็สิประมาณนี้นะับเจะมานยิี๋ยตัวจให้ลูกคาเบอร์แล้วนะเราดักหกสิบแปดเมตรนะเาดักหสิบแปดเมตบอกคำเจ้าห่นะกสิประมาณนี้ AX Cancel